ครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิว รถวินครับ รถกู้ภัย เป็นรถที่ผมอยากได้ครับ ผมคิดใฝ่ฝันอยากมีมานานแล้ว คันนี้ก็เป็นของบริษัทหนองคายสไลด์คาร์ครับ น่าจะเป็นเดก้าตัว สองร้อยสิบ ยูโรทูครับ ดูฝาเครื่องแล้วน่าเป็น หก เอช เอช ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถ้า หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น่าจะเป็นฝาดำ คันนี้เป็น น่าจะ หก เอช เอช อ้าว รถหัวนอกนี่ฝา หัวไม่ใช่หัวเดิมครับ ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไร ถ้าว่าอย่างเงี้ย ดูทรงแล้วไม่ใช่รถเดิม ไม่ใช่รถเดิม เป็นหัวนอกครับ ลืมดูด้านซ้าย ถ้ารถนอกดูง่ายๆครับ ดูหัวเก๋งจะรู้เลย จะมีโชว์น่องครับ รถบ้านเราจะไม่มีโชว์น่อง บ้านเราจะเป็นประตูทึบ เหมือนแบบไหนดีล่ะ เหมือนล็อกกี้คันที่อยู่ด้านหลังนู่นครับ ล็อกกี้สิบล้อ ถ้าเป็นรถบ้านเรา <coughs> จะไม่มีโชว์น่อง คิ้วซุ้มล้อจะไม่เป็นพลาสติกดำอ่อนอย่างนี้ ถ้าเป็นรถนอกคิ้วด้านล่างจะเป็นสีดำอ่อน เป็นพลาสติก เหมือนพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ดิ้นได้ เป็นนุ่มๆ นี่คือรถหัวนอก วินเป็นวินห้าสิบตันครับ รถเยอะ จะพาไปดูด้านหลัง ค่อนข้างลื่นครับ ไม่ได้ขี้เลน มีเฮียบด้วยครับ เฮียบน่าจะเป็นสามตันครับ แต่ว่าหักไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้วินลูกใหญ่มากครับ ด้านบนก็ประมาณนี้มีล้อสำรองให้ สองวง ล้อสำรองกรณีรถเกิดอุบัติเหตุแล้ว ยางแตก ครับด้านบนก็เรียบๆ ของบริษัทนี้ผมเคยเรียกมาใช้เรียกใช้บริการอยู่ครั้งหนึ่งครับ ตอนที่ เอส เค สองร้อย คันนี้ผมติดลม ติดลมอยู่กลางห้วยครับ มาสองคันครับ คันเล็ก เอฟ ซี สี่ เจ กับเนี่ยคันใหญ่มาสองคัน โอ้ ดึงขึ้นอย่างกับรถของเล่นเลยครับ แล้วบริการดีมากครับเจ้านี้ เจ้าของรถไม่ได้ยุ่งอะไรด้วยเลยครับ ไม่ได้ทำช่วยอะไรเลย มาถึง โชเฟอร์ก็มีหน้าที่ขับรถ แล้วก็มีเด็กรถมาสองคน มาถึงกระโดดลงกระโดดลง ขี้เลนลึกประมาณเมตรกว่าครับ กระโดดลงไปมุดลงไปเกาะ ลงไปเกี่ยวสลิงให้เลย บริการดีมากครับ คุ้มค่าคุ้มราคา บริ ค่าจ้างก็ไม่แพงครับ ค่าบริการไม่แพง นะครับ เฮียเจ้าของรถ อยู่ด้านบนเสื้อสีน้ำเงินนั่งอยู่คนที่สอง เฮียอันครับ เบอร์โทรติดต่อก็ เบอร์อะไรเอ่ย อืม ฮะ ไม่มีเบอร์ติดต่อข้างรถหรอกเลย ครับ อ๋อ นี่ไงเห็นแล้ว ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ อีกเบอร์ก็ ศูนย์แปดเจ็ด สามสองเก้า ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ครับ Facebook รถยก รถสไลด์ รถลากหนองคาย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มารีวิวตัวรถเฉยๆ อืม ครับผม นี่ครับเจ้าของรถ คันนี้เครื่องกี่แรงครับพี่ สองร้อยสิบไหม
สองร้อยสิบครับ
ครับ หก เอช เอช เนาะ
ครับผม
อืม เบอร์โทรก็ตามข้างรถเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ เผื่อมีใครอยากใช้บริการโทรได้เลยครับ สองเบอร์เลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นครับ หน้าตารถประมาณนี้ อ่า โอ้ อยากได้ครับ อยากได้จัง สักวันจะต้องมีแบบนี้ให้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนครับ เป็นคลิปรีวิวรถเฉยๆ